ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาจัดดอกไม้ ใกล้ๆกับ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์พ.ศ. 2565 นี้นะครับ วันนี้ก็จะมีตุ๊กตาเล็กๆนะครับมันเป็นโมเดลตุ๊กตาเล็กๆนะครับ อันนี้จะเป็นถาดญี่ปุ่นถาดยาวๆนั่นนะ ปกติเราก็จะถาดใส่ดอกไม้นะครับอย่างนั้นนะนี่นะครับ แต่วันนี้เราจะมาจัดตัวเนี้ย เป็นสไตล์เก๋ๆหน่อยวาเลนไทน์ เนาะ เดี๋ยวเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเริ่มเลย เราก็จะให้มีพวกกิ่งเกิงอะไรพวกนี้ บ้างต้นไม้ให้มันแบบ สไตล์สวนๆนะ ตุ๊กตาเธอนั่งอยู่สูงมากกว่านี้เพราะว่า เขาขึ้นหุ่นมาให้อย่างนี้เนาะ
เขาตัวเล็กเขาจะดูเด่นหน่อย
โอเค แล้วก็ใส่กิ่งเข้าไปเลยครับมีรูปหัวใจก็ ขึ้นมาแล้ว ดอกไม้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ หนึ่ง ใบแล้วก็ใช้เป็นใบ ดูตัวนี้จะเป็นกุหลาบสีแดงอะไรวาเลนไทน์แล้วกัน โค้งๆหน่อย โค้งตามรูปทรงหน่อยโอเค โค้งต่างคนต่างโค้งก็พันหน่อย มันเป็นเกลียวเป็นเกลียวหน่อย โอเค นี่นะครับหนุ่มสาว อันนี้เป็น จริงๆแล้วว่ามันก็ สามารถเอาไปตั้งในงานพิธีแบบว่าโต๊ะลงทะเบียนพวกมงคล สมรสได้เนาะอะไรเงี้ยเนาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
มันก็เก๋ดีนะ
เพราะว่าช่วงนี้วาเลนไทน์
โต๊ะแต่งงานอะไรเงี้ย
อืม
เอาไปจัด เราสามารถจัดไปตั้งได้ไง เดี๋ยวนี้เขาใช้ดอกไม้แห้งดอกไม้ สดปนๆกันไปเดี๋ยวนี้มันก็จะได้ ประหยัดต้นทุนด้วย เพราะว่าถ้าไม่มีดอกไม้แห้งเนี่ยมันก็ใช้แต่ดอกไม้สดอย่างเดียวมันก็ไม่เหลืออะไรที่จะเก็บเนี่ย เราต้องมีดอกไม้แห้งดอกไม้สดด้วยปักเลยเราปักใบก่อนฮะ ลงใบ ก่อน ตัวนี้จะเป็นกับกุหลาบสีแดงนะครับ กุหลาบสีแดง นะครับ โอ้ย นี่ฮะใส่ใบแล้วเนาะ ใส่ใบเสร็จแล้วแล้วก็
ก็
เริ่มด้วย
เริ่มด้วย
ดอกไม้กุหลาบสีแดง
ดอกกุหลาบใช่ไหมครับ
ปูกุหลาบกุหลาบตัวนี้นะครับกุหลาบกำมะหยี่สีแดง
เป็น กำมะหยี่สีแดง
เล็กๆน่ารักน่ารัก บึ้มบัมบึ้มบัม อะไรตรงกลางก่อนนะครับ กลางใจเธอกลางใจฉัน กลางคืนกลางวัน ปักไปเลยตัวนี้เลย ปึ๊บ เราใช้ทั้งหมด12ดอกพอ จะเยอะเปลือง แล้วต้นทุนมันจะอาจจะสูงนิดหนึ่งถ้าไปขาย สนใจใครสนใจวันนี้ถ้าลงไปใน YouTube แล้วสนใจดอกตัวนี้สั่งได้นะครับ เหลืออันเดียวนะครับมีอันเดียว <laughs> มีอันเดียวมีอันเดียวเนี่ยฮะ นี่นะครับแล้วก็จะทำโค้ง ทำทรงโค้งนะครับ ตรงนี้ผ้ามันสวยเลยนะกำมะหยี่ นี่ครับ
แล้วทำเสร็จ บอกกับบอสบอกว่า นั่งเล่นอยู่ตรงนั้นนะเฝ้าร้านให้ด้วย
นะครับ แล้วก็จะมีเพื่อนๆมาทักทายนิดนึง
อืม เพื่อนข้างร้านครับ
เพื่อนข้างร้านข้างบ้าน
อืมเขาเรียกข้างบ้านใช่ไหม
เพื่อนข้างบ้าน
อืม
นะครับใครสนใจอยากจะมาแบบว่าซื้อไปขายหรือว่าจะเปิดร้านอยากจะเรียนมาเรียนจัดไปเปิดร้านก็เข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ตลาดสนามหลวง2ร้านดอกไม้พุทธรักษาเบอร์โทร 0814551451 อยากจะเปิดร้านดอกไม้ อยากจะ จัดงานหรืออะไรเงี้ยก็โทรมาคุยกันได้หรือสอบถามเข้ามาถามที่ร้านก็ได้ครับ หรือว่าเข้ามาเรียนเข้ามาอะไรเงี้ยที่ร้านก็ได้ครับราคาไม่แพงนะครับ ค่าเรียนราคาแบบถูกมาก ถูกจนน่าตกใจ <coughs> สอนจนเปิดร้านได้นะครับทุกคน เราสอนจนกว่า คุณจะพอใจเปิดร้านได้เลยเนี่ยเป็นคอร์สไปเลยถ้าคอร์สเปิดร้านก็จะบอก ทุกอย่างว่าจะเปิดร้านจะจัดอะไรบ้างจัดลีดจัด งานแต่งอย่างเงี้ย งานพิธี table set โพเดียมแล้วก็ สอนให้หมดครับ สอนให้หมดเปลือกเลย สอนทุกอย่าง ออกได้ นี่ครับ ก็เป็นรูปขึ้นรูปขึ้นล่างนะเนาะเป็นรูปเป็นร่างนะเนาะ
ใช่ครับ
รูปเป็นร่างนะเป็นกุหลาบสีแดง สีแดงเป็นวาเลนไทน์
มันเป็นเดือนแห่ง
เป็นเดือนแห่งความรัก
ใช่
ก็เกิดที่26 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ไง เดือนแห่งความรักเหมือนกัน
อืม
คนจัดดอกไม้ก็เกิดเดือนกุมภา แต่ปีพศไหนไม่บอก
<laughs>
<laughs> ปีพศไหนไม่กล้าบอก นี่นะครับ เกิดวันที่26 กุมภาพอดีเลย26 กุมภา นี่ครับ ใบเราที่เราตัดออกมาเราก็จะมาแซมข้างหลังครับ ให้มันดอกไม้มันดูเต็มครับ นี่ครับ แซมข้างหลังครับ ปักลงไปเลยเดี๋ยวจะมีตัวดอกไม้สีเราใช้สีขาวแซมนะครับ กุหลาบเนี่ย สีแดงใช้สีขาวแซมแต่เราก็ต้องให้มัน ทึบก่อนดูทึบก่อน คือดอกไม้ถ้าเราจัดใบแล้วมันดูทึบๆมันจะดูมีมิติมันจะดูแบบ มีความลึกความอะไรเงี้ยครับมีมิติของการมุมมองของดอกไม้ เราก็ทำให้มัน ละเอียดนิดนึงก็เก็บรายละเอียดนะข้างหลังบางที มองเดี๋ยวมันไม่สวยครับ เราต้องเก็บ รายละเอียดทุกอย่าง ก็ใบที่เรา ตัดนี่แหละเนี่ยฮะ ใบที่เราตัดเนี่ยแล้วก็แซมลงไปเราไม่ต้องทิ้งนะครับ แซมลงไป ข้างหน้าข้างหลังต้องเก็บรายละเอียดให้ได้นะครับ เก็บให้ครบ แล้วเราค่อยไป แต่งข้างหน้าอีกทีหนึ่ง อันนี้พอเราจัดตรงนี้นะครับเราก็แต่งเข้าไป เนี่ยก้านเกื้อนเนี่ย แต่งเข้าไป แต่ง ตัวแซมเราก็จะมีใบนี้นะครับ ใบเฟิร์นนั่นแหละ เฟิร์นก้านเฟิร์นมะขามนะครับใส่เข้าไป มันเหมือนของจริงนะเนี่ย ใบมันสวยดี ใส่เข้าไปครับ ให้มันงามงด งามงดงดงาม นี่ครับ ถ้าเรามองจากข้างหน้ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมฮะ แต่นี่ยังไม่เสร็จนะ ให้ดูก่อน วาเลนไทน์น่ารักน่ารักตุ๊กตาจุ๋มจิ๋มมาก ตุ๊กตาแล้วก็มีอยู่ชุดเดียวนะ เพราะเราเก็บมาได้ มันอยู่นานละ <laughs> มันเหลือแค่ตัวเดียวนี่นะครับ ชุดเดียวนี่นะฮะเนี่ยฮะ แล้วก็แต่งตัวนี้หน่อยใบลาย นะครับ ใส่เข้าไป นะครับ นี่ครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้แล้วนะแล้วก็แซม สีขาวใส่เข้าไป ดอกยิปโซเล็กๆน่ารักน่ารักไม่รู้ดอก อะไร เดี๋ยวนี้ดอกไม้มันมาแปลกๆใหม่ๆแล้วก็ตามมันไม่ทันละ เห็นมันแปลกแล้วก็ซื้อมา เห็นมันสวย แต่เขาก็เลียนแบบของจริงอะไรพวกเนี้ย แต่บางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่มันก็เห็นว่ามันสวยแล้ว ซื้อมาได้เป็นดอกเป็น ทำจากพลาสติก ฉีด นี่ครับ ก็แซมเข้าไป โอ้ยแข็งมากเลย อันเล็กๆก็ให้มีดอกไม้หน่อยข้างหลัง นี่นะครับ เนี่ยครับ มันมีดอกสีขาวๆบ้าง ตรงข้างหน้า ก็จะสวย นี่นะฮะ เดี๋ยวถ่าย เสร็จเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเป็นรูปภาพนิ่งให้ดูนะครับอันนี้
นี่กาวมันก็เป็นกาวอะไร
เป็นดอกกระดิ่งนะครับตัวนี้
พระ
เนี่ยครับ เห็นไหมพอเราใส่สีขาวปุ๊บมันก็จะดูเด่นขึ้นเนี่ย ดอกแดงมันจะไม่ทึบมากเกินไปมันให้ดูสว่างขึ้น มันจะช่วยให้สี แดงเด่นขึ้นอีกไง จะดูไม่มืดมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใส่สีขาวจะดูมืดๆครับ นี่ครับ ที่คนฉีด มันเศษมันด้วย เบาๆ นี่เสร็จแล้วนะครับอีก2อัน เสร็จแล้วนะครับอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย สำเร็จเสร็จสิ้นหนึ่งจากกัน ดอกกุหลาบ วันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก เสร็จเรียบร้อยนะครับ นะครับ มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวก็จะมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งเอาไปเด็กอย่าเพิ่งเอาไป เด็กนี่จะยุ่งมาก
อันนี้ก็เหมือนกัน
เนี่ย นี่นะครับเสร็จแล้ว หนึ่งจากกันหนึ่งชุด เป็น table set เอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับอันนี้วางตู้เย็นใน หัวเตียงนอนอะไรเงี้ยเอาไปมอบให้เป็นของขวัญ วันวาเลนไทน์ก็ได้นะครับทั้งหมดดอกไม้12ดอกครับกุหลาบ12ดอก เนี่ยครับ ดูเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเนี่ยราคา 1,200 บาท
โอเคครับ
ครับผม